รูปแล้วค่ะ บันไดแดง อันกวดน้ำนี่พ่อจะอยากวิ่งทีมละ
เอามากกว่าน้ำอ่ะ ไปถือไปถือให้ดูให้
ใจดับปอ หอดอะบอ
ถึงแล้ว
ถึงบันไดถ่ายรูปแล้วภาษา
นี่ค่ะ
อัน
ถ่ายขึ้นไปเลยนั่งลงถ่าย
ยังซื้อๆกับเมื่อยพ่อแห้งเนี่ยถ่ายรูปอีกบาทนี่
เอาถ่ายไหม
ถ่ายเทิงบุญบ่ เนี่ยบันไดแดง ป๊าดเบิ่งสภาพที่ขึ้นไปเทิงบุญ
ฉันอยู่ในสภาพนี้แล้วนะ
ดูแม่ฉัน อุ้ยดูแม่ฉัน ขึ้น อันนี้แหกที่สองวัดใจแหกสอง
แมน ค่ะ
โอ้ยทำไมสวยจังหน้าอย่างขาวอ่ะปอดูดิ
ใช่
ดูดิ
หน้าสวยมาก
ดูดิ ฮะ
เรามานั่งอะไรตรงนี้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ากันไปสู้ถ่ายรูปก่อน
อุ้ย บอสให้เราไปโดด
เอาวะ
ให้เราไปโดดพูนะเราไปพูนะ เราไปหอเทิงพูนะ และหรือเปล่ายัง
ยังไม่ถึง ยังเดินบันได
เนี่ย เราเดินขึ้นมาตั้งแต่ตรงโน้น
เศร้าอีกละ เศร้าแหกแหกอีกแล้ว แบบนี้เขาเรียกว่า แบบว่า สูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ
หน้าเปลี่ยนสีแล้ว มันต้นไม้บังเราวิวข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบน ครึ่งทางยัง
ยัง
ครึ่งทางแล้วใช่ไหมคะ
ถึงแล้ว
ยัง
อ๋อถึงแล้ว
ข้างบนน่ะคือถ้ำนาคา
โอเคค่ะ
อันนี้ถึงแล้วที่ไหน
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
อ๋อนั่นมองหันมองที่ว่าห้องอยู่ข้างล่าง
อืม ของวัด
ก็ต้องไปพิง
เดี๋ยวเบิ่นถ้าจะไปหม้องนั้น
ความรู้สึกยังไง
ดี
ใจเต้นแรง
ดี
เดี๋ยวบึงโขงหลงแหม
ในใส่บึงโขงหลง
บึง ไอ้บึงไอ้เกาะเกียเขาจะไป
อ๋อก็แก้วดอนโพน่ะนะ
อ่า
ตรงโน้น ตรงโน้น ขึ้นมาแล้ว ไอ้ตรงบันไดตรงนั้นน่ะ
โซนนั้นเป็นนครพนมเพิ่นว่า
บ่
โซนนั้นโซน
แม่
ข้ามบึงไปหั้น
อ๋อ
โซนนครพนม
บันไดตรงนั้นแบบอันสุดท้ายนั่นแบบไม่ดีมากมาถึงจุดชมวิวแล้วอ่ะถือให้เขาหน่อย ถ่ายวิดีโอให้เขาหน่อย <laughs> เป็นไงเป็นงั้นน่ะ มาถึงจุดชมวิวแล้ว สวยนะ อันนี้น้องของเราอันนั้นแม่ของเรา
น้องของเราแม่ของเราอีกละนู่นนู่นนู่นโขดหินนู่น
ไหนโขดหิน
งามเลยมันว่ามันสั่นมันสั่นนี่
เออ สวยไม่ไหว
แต่ว่า ถ้า
มาช่วงปีใหม่นะเนี่ยแดดยังแดงขนาดเนี้ย
ไปลาดบุรีเด้อหินหยอกหินเงาะ
เราใกล้จะถึงละ ใกล้จะถึงจุดสุดท้าย เห็นไหมคะทางโน้นไหนอะ ไหนอะ ทางโน้น ฮะ
แม่
แม่บอกว่าให้ไปก่อนมาสั่น อันนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้สะดือภูลังกา
สะดือภูลังกา
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อ๋อ นี่ไงป้ายเขาบอกอยู่ น้ำดึกอันตราย ขึ้นมาถึงหมอลำศักดิ์สิทธิ์แล้ว แล้วเราจะเดินลงไปตรงนั้น เราจะขึ้นไปตรงนั้น เขาเรียกว่าบันไดสวรรค์
เอาน้ำติดเตี้ย
ใจขาดแล้วค่ะ
ภาคผมเข้ามา เปลี่ยนเขาซองกัน
เออ
เขามาจากเซนนะเซนย่างไปเทิง
เออ
หมู่บ้าน
คอยแนมบ่เห็นหรอก
นั่นนะหมู่บ้านที่เข้ามา
เออ
โซนนั้น
เออ
นี่หมู่บ้านที่เข้ามา
ถึงผาใจขาดแล้ว อันนี้เจดีย์ปู
เสา
เสา เนี่ย ไม่ได้ถ่ายข้างหน้าเมื่อกี้ ถ่ายขึ้นไปข้างบนเนี่ย ถ่ายข้างหลังก็ได้
บึงโขงหลงเกาะแก้วตรงไหน
เกาะดอนโพ เกาะดอนโพ ถึงแล้ว เราขึ้นมาถึงเจดีย์ อันนี้เขาเรียกเจดีย์อะไรไม่รู้ล่ะ เราจำไม่ได้ละ อ๋อ เจดีย์หลวงปู่หวัง ส่วนโน่นเจดีย์หลวงปู่เสา ตรงโน้นเราไปมาแล้ว นี่คือเจดีย์หลวงปู่หวัง กับวิวอันสวยๆ โอ้ย จะมาเศร้าแหบแหบ
บ้านหลายตัวตุ้ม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 
ครับ ถ่ายวิดีโอ เรากำลังจะลงไปเสียนที่หนึ่ง
ว้าว
ว้าว ลงไปพูด
นะ ขากลับห้องกับกลับมาทางนี้วัน อ๋อ ห้องก็ยังแบบ
<laughs> กำลังขึ้นหอดตอนอันนั้นนะ ขึ้นหอดขากลับเลยขันโลกแนวนี่
ลงมาในช่วงนึงเนี่ย
เมืองค่ะ โอ้ย ฉันรอแม่ฉันอ่ะ แม่ฉันมาหรือยังอ่ะ จะขึ้นลงทานอ่ะ
อยากเล่น
โอ้ย ใจเย็นๆเลือดจุปวดตั้งแขนปวดตั้งขาได้ เดี๋ยวลงไปต่อเขาบอกใกล้จะถึงแล้วล่ะนุ่น สาวบันไดไป สาวคานนี้ไป
บ่
ตอน
ค่ะ ช่วงหนึ่งอ่ะจะบ่ค่อยมีไกด์ขึ้นมานำแต่ว่าช่วงแรกๆนะ
อ๋อ
ทีนี้ก็คือมาแล้วก็มาขี่มาเขียน
ถอดเกิบ
ถอด
แล้วขึ้น
แม่
รองเท้า
เอาบอก
ค่ะ
ถอดรองเท้าค่ะนะคะนะคะ เย็นมากตรงนี้ ตรงนี้เขาให้ถอดรองเท้า ก็เดินไป
บอกว่าห้ามส่งเสียงดัง รบกวน
อุ้ย อ๋อ มีองค์พระเขาก็เลยต้องถอดรองเท้า มีองค์พระอยู่ตรงนี้ก็เลยต้องถอดรองเท้า
พระภิกษุสงฆ์ฝ่าย
อันนี้ใช่ไหมเสียงที่หนึ่ง ถึงแล้วขอเรื่องขอการของานได้เขาบอก ก็จะไปของานตรงโน้น
ระวังลื่นนะลูกดูที่เท้าตัวเองนะ
ไปของานตรงโน้นนะคะ
ระวังลื่นนะคะตรงนี้
เรื่องการงานหนึ่งที่นะคะสกินเนาะ
มะพร้าวหักมะพร้าวแพงเยอะนะคะ เดินตามป้านะค่ะ
อืม
เดินมาอย่างนี้นะคะ เดินเข้ามาทุกคนเลยนะคะ เดินเข้ามาด้านในเลยค่ะ เดี๋ยวหนุ่มนั่งสวย
นี่
ค่ะ
ตรงนี้
เดินเข้ามาเลยค่ะ เดินเข้ามาเลยนะคะ เดินเข้ามาเลย ดูพี่หนุ่มนะคะ พี่หนุ่มนั่งยังไง เห็นไหม
ที่เรามาเกาะดอนโพ แล้วนะ ข้างใน เข้าไปไหว้
จุดถูก
ตรงนี้มีอาจารย์พาทำใช่ปะ
ไม่มี
ฮะ
มีหรือเปล่า
มีอะไรมั้ง น้ำมันเติมตะเกียงเติมก่อนปะ
เติมเลย